แผลสวยแผลสวย โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ โอเคครับผม
ครับผม
สุดจัด ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ ผมกับน้าโต้งนะครับทีมงานสายคลองพาเพลิน วันนี้บุกมาท่าไม้นะครับ
ใช่ครับ
ก็มาดูปลาล่องนะครับ เพราะว่าน้ำทะเลหนุนนะครับ ก็วันนี้มีน้องเสกนะครับ มาด้วย ไปติดตามรับชมกันครับว่าจะมีตัวให้เรายิงกันหรือเปล่า ก็จัดไปครับผม ตอนนี้เราบรรยากาศนะครับ บนสะพานครับ นั่งนอนรอเวลานะครับ
เปลี่ยนที่นอนใหม่
รอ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 
เจ๊เดินทางมาประมาณเกือบ200 กิโลได้นะครับ โคตรบันเทิง
เพื่อจะมาตรงนี้ ก็อยาก
สวัสดีครับ
เป็นไงครับพี่ตาย
ยังไม่ได้เดินครับวันนี้
เดี๋ยวสายคลองจะพาเดิน ดูครับสภาพรอกันต่อไปครับผม เป็นไงครับน้าโต้ง
รอครับเปลี่ยนที่นอน
เปลี่ยนที่นอน เรามันชอบนอนบนสะพานนี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ วันนี้ก็น้องเสกมาด้วยนะครับ
จะมาต่อนกสาวต่อนกอีก
มาต่อนกเหรอ พาคนต่อนกประสาทเสียไปแล้วเนี่ย บ้าปืนไปเลย โอเคครับ ดูบรรยากาศครับผม
ดูไปเรื่อยๆบอกเขา
รอชมกันต่อไปครับ ว่าจะมีปลาให้เรายิงไหม
ว่าวัดดวง
แต่ว่าเมื่อกี้เราไปส่องตรงนั้นมา ในร่องอ่ะ มันนินเต็มเลย <laughs> ในร่อง
บรรยากาศณตอนนี้ครับ รอเวลากันครับผม เฝ้า รอคอย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 5เกือบ6 โมงแล้วนะครับ รถค่อนข้างที่จะเยอะ ผู้คนก็ เริ่มถอยบ้าง มาใหม่บ้างก็มีครับ เฝ้ารอต่อไป <laughs> รอลุ้นครับผม จะไปหาอะไรรับประทานรองท้องก่อน แม่น้ำ ตอนนี้ก็ตี 5กว่าๆเกือบ6 โมงแล้วครับ ตอนนี้มา นี่ครับ ประทังชีวิตก่อน เวลามา6 โมงแล้วครับ ใกล้ จะสว่างแล้ว กินข้าวก่อน เติมเอาแรง โดนแล้วครับ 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 ไหนแล้วครับ ไปไหนแล้วครับ
โดนแล้ว ยกแล้ว
โดนแล้วครับ ยกแล้วครับ
แค่หนาดไอ้เหี้ย ยิงมือเดียว สะพาน
เฉลยตัวแรกมาแล้วครับผม
สวายได้ยิงช่องเนี้ยขึ้นละ เดี๋ยวน้ำเต็มขึ้นเยอะ แป๊บเดียวใส่ไป
เงี้ยงเกี่ยวเงี้ยงเกี่ยว เอ๊ สวายครับแต้ม ดอกงอดอกง
เอาจับน้อง
เรียบร้อยครับ ฝีมือครับผม
บ้านดึก
นี่เอาปลากลับบ้านไหมครับ
ยุ เอากลับเอากลับครับ วันนี้ไม่เมาสัญญาว่าจะไม่เมาครับ จะไม่เมา
สภาพเนี่ย
บรรยากาศเช้าๆครับผม นี่ก็ประมาณ
เฮ้ยลำนี้ออกมาอีกแล้ว
7 โมงกว่าๆนะครับ
ไม่เมาวันนี้ตั้งสติมามา
สัตว์เมื่อวานแทง ลำนี้ไอ้เหี้ย
นี่เจ็กหนุนครับผม
มวนปลากูก่อนหมดเลย
ครับ
เมื่อวาน
พี่แกงครับผม
โอ้
บันเทิงครับวันนี้
ครับ
แต้มครับผม สวาย รอคอยกันต่อไปนะ สวัสดียามเช้าครับพี่ๆสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดียามเช้า
มัวแต่มองตากล้องอยู่
มัวแต่มองกล้อง
มองกล้องเลยไม่ดูมาเลย
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไงครับเฝ้าตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ตี 3ครับ
โหตี 3
ขึ้นยาวตั้งแต่ตี 3
ยอดหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวรอสั่งฝึกทีเดียวเลย
บรรยากาศดีมากเลยนะ ขึ้นห่างๆนะปลาบึกใหญ่ครับ มาเฝ้าหลายคนอยู่ ถอยทับกันไปก็หลายคนครับ สะพาน ท่าจีน 4นะครับ สวัสดียามเช้าครับ เป็นไงบ้างครับผม เงียบเหมือนเดิม รอคอยกันต่อไป น้ำมันไม่เหมือนเมื่อวานนะ สวัสดีครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
นี้เงียบเลย
วันนี้เงียบนะ น้ำมันไม่เหมือนเมื่อวานนะ
น้ำมันดูดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยครับ
ใช่ไหม เมื่อวานน้ำมันดำเหรอ ฝนน้ำท่าตก เมฆไปแล้ว รอคอยกันต่อไปครับผม ครับผม โดนปลาอะไรกันเนี่ย
ไปดูครับ
ไอโดเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวยกเลยก็ได้น่าจะอยู่ ได้ยกได้
โดนเต็มๆอยู่โดครับไอโด
ก็โดนเต็มเลยเมื่อกี้
โอ้โห
เลี้ยว เต็มเลย แต่ลูกอยู่ไหนไม่รู้นะ
สบายสบายเลยเนี่ย ว้าว
ไม่เอาที่เรื่องลูกขาดแล้ว
ไอโดครับไอโด
ขาดได้ไงอ่ะกลัวโดนปลาด้วย ไปกับลูก
อย่าเพิ่งดิ้นเลยลูก อย่าเพิ่งดิ้นสิลูก
แผลสวยแผลสวย
ก็ดูเรียกไปยิงมาละ
ว้าว
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
โอเคครับผมครับผม
สุดจัด
โอ้โหหลุดพอดี
โอ้โห หลุดพอดี
หลุดพอดี ได้ลูกถอนพอดี พี่เขาซ้ำให้ลูกดอกเลยไปเลย
สวยงาม
ไม่เคยเจ็บขนาดนี้เลย
ทำไมอ่ะ
ยางขาด
งามเลยโอ้ย
เอานี้ที่หมด
โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยว ฟังสีไปแล้วไม่เป็นไรเส้นเนี้ยปักเดียวนั่นแหละ
ออกมาก่อนดิ มันยิงก่อน
ปาก
สวายเล่นก่อน ไอ้เหี้ยสว่างออกแม่งกระโดดว่ายออกมาเลย
ตามสว่างออกมาเลย
ตามออกมาเลย
มีแก่งครับ ไอโดมหน้าลวกจิ้มจริง
โดนปลาอะไรขึ้นมา
ไอโด
ออกมาแล้วมาแล้ว
โดนแล้วครับผมนะโต้งครับ
มาแล้ว
โอ้ยปะเจน มาถึงที่แล้วครับ
ได้แล้ว
สุดจัด เสกไม่เห็นเหรอ
เออ ที่ไม่ยิงอะเห็นไอ้เสกยิงอยู่
โอเคครับผมหวานเจี๊ยบ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาจบกันที่สะพานตากฟ้านะครับ ไม่มีปลาให้ยิง หมดครับ น้ำมีเป็นคลื่นเลยดูครับ ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่องสายคลองพาเพลินให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บุกกันมาทั้งคืนแล้ว จัดไปครับผมหวานเจี๊ยบ
ครับ